มื้อนี้สิเฮ็ดหน่อไม้นึ่งเด้อค่ะ หน่อไม้กิมซุงนี่ล่ะค่ะ แม่แจ๊ดจะเฮ็ดหน่อไม้นึ่งไว้กิน ถนอมอาหารไว้กินตอนยามมันบ่มีหน่อไม้เนาะค่ะเนาะ เตรียมซึ่งมาแล้ว เตรียมซึ่งมาแล้วค่ะ นี่กำลังจะมาทำหน่อไม้จ้า นี่ค่ะ หน่อไม้กิมซุงเพิ่นหน่อใหญ่เนาะ แม่ก็จะผ่าแบบนี้ละค่ะ แม่ก็จะไปนึ่งนะคะ ทีนี้แม่จะไปนึ่ง แม่ค้างเตาไว้แล้ว ให้น้ำเดือดปุดๆ ถ่าเลยนะคะเนาะ ก็จะไปนึ่งนะคะ ก็ไปนึ่งเพื่อมาบรรจุถุงค่ะ แม่ตั้งน้ำเดือดปุ๊บๆ แล้ว แม่ก็จะเอาซึ่งมาใส่นะคะ ซึ่งหน่อไม้จ้า นี่ค่ะ แม่แจ๊ดก็จะตั้งนาฬิกาไว้ประมาณ 40 นาทีนะคะ จะมาเบิ่งใหม่เนาะ ถ้ามันเป็นเหลืองๆ ก็จะพอ บ่ต้องให้สุกมากค่ะ อันนี้สุกแล้วร้อนๆ เลยนะคะ ก็เอาใส่ถุงร้อนๆ อย่างนี้เลย อันนี้เราก็นึ่งแล้วนะ ที่คีบเราก็ต้องนึ่งด้วยค่ะ ตั้งเป็นหน่อเป็นหน่อไปเลย หน่อสวยๆ เอา 1 กิโลนะคะ ถุงละ 1 กิโล นี่ยังไม่ถึงก็ให้มันได้ 1 กิโล อ้าว แล้วเราก็นำมาแช่ในน้ำเพื่อรีดน้ำลมออกนะคะ ไล่ลมออก เราไล่ลมออกอย่างนี้เลย แล้วก็มัดปากทันที ไล่ลมออกอย่างนี้เลยค่ะ มัดปาก แล้วก็พับถุงลงแบบนี้ นี่ค่ะ แบบนึ่งค่ะ เป็นใช้ได้ค่ะ กินได้นานตลอดทั้งปี พอเราบรรจุถุงสองชั้นแล้ว เราก็นึ่งอีก 20 นาทีนะคะ นี่แม่แจ๊ดนึ่งต่ออีก 20 นาทีนะคะ เราจะบรรจุถุงแล้วก็นำไปห้อยไว้ได้เลยค่ะ ทีนี้ค่ะ หน่อไม้นึ่งค่ะ หน่อไม้นึ่ง ไว้กินตลอดทั้งปีเลย นี่ค่ะ เราผูกฟางไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็จะนำไปแขวนค่ะ จะนำไปแขวนไปห้อยไว้ที่ราวนะคะ ค่ะ ผลงานค่ะ ผลงาน หน่อไม้นึ่งนะคะ ทักมาซื้อมาขายมาซื้อได้นะ หน่อไม้ส้ม หน่อไม้นึ่ง แล้วก็หน่อไม้หั่นผัดนะคะ มีทุกอย่างทุกประเภทเลยค่ะ